สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม W W E 2K ยี่สิบสองแมตช์สามเซาชิงแชมป์โลกหญิง G C C หน้าศึกสแตนแอนด์เดลิเวอร์นี่กิ่งมาเลย น้องดาวเหลืองวันนี้ขอรีแมตจิงแชมป์คืนสึกที่แล้วเสียแชมป์ไปนะในแมตโกงแชมเบอร์วันนี้มาชุดนี่ชุดใหม่สวยไหม It's a big-time opportunity, Byron. As the title will be on the line here. You're right, Michael. And judging from the response on social media heading into this match, we're likely to see a new champ crowned here tonight. She says she's the top woman in the division. Tonight is her chance to prove it. คนที่สองโทนี่สตอมหรือเปล่าไม่ใช่ดิเป็นซาลาญานะมาจาก aew เลยคนนี้ก็สิทธิ์เก่า nxt เคยได้แชมป์ nxt หญิงแล้วไม่ธรรมดาวันนี้กลับทีนเก่า <Yeah. S 2> ย่างแซบนะคนนี้ และคนสุดท้ายเจ้าของแชมป์ได้มาสดๆสดสด้อนๆอนจากศึกที่แล้วโชว์ฟอร์มโหดองค์หญิงแองเจลินาพระองค์จะเสด็จมา วันนี้จะโชว์ฟอร์มโหดแบบสึกท,ที่แล้วไหมเดี๋ยวม,ม,มารอดูกัน,น,นเด็กปั้นมาแรงของช่องอีกคน ใครชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง GCC ด้วยนะไลค์เยอะๆนี่สง,ง่าผ่าเผย หญิงแซมโลกหญิงประจำช่องมาเลยฟิตฟิตอ่สั้นละครเตยเลยดาวเรืองเตยโอสารยากโคสไลโอเจ้าหญิง จิวจิวอะยืนดูเดินหนีอะตบอากาศโดนเจอเม่นซูเพกดาวเรืองโอ้โหสารยาบอกช่วยลุมหน่อยเออเอาหน้าฟาดอันแน่ปาดได้ครับเตะจับวียังทิ้งไปเลยมาตีดาวเรืองต่อ ดาวเรืองจัดให้เวียงเข้าเทินบัคเกิลหน้าความมัมจุกอกเตะแทงเข่าแทงจับโคสไลน์เจ้าหญิงอุ้ยขอเสียงหน่อยพวกเจ้าถีบครับเจ้าหญิงตอบตอบตบทรงพัดถีบทรงพัดตบทรงพัดเอาว้าโดนโต๊ย สารยาอุ้มเลยเอาดินหลุดเจ้าหญิงจับเป็นเจอเมนซูเพกห่วยคอแหงเจ้าหญิงเอาตามเป็นเอสตโอจับกระชากหัวโขกกับพื้นเวทียันเข้าไปแจกฝาบาท โดนพิกต่อยครับดาวเรืองจะไม่ทนเจ้าแชมป์คืนละ่ะกระตุกขาเอา,าแหกปากครับสลายาเป็นอะไรดาวเรืองทำกายกรรมนี่โอ้เจ้าหญิงก็เก๊กเก่งเหลือเกินเอาไงสลายาเวียงชนดาวเรือง เ,เจ้าหญิงบอกเฮ้ยช่วยหน่อยไม่ช่วยครับดาวเรืองช่วยทำไมอ่ะเออสามเศร้าไม่ช่วยอ,อืะออกเลยเอาดาวเรืองใส่สลิงเบสเตะเอาไม่ถึงเตะอึงรัวเจ้าหญิงบอกใจเย็นมาเอาไม่ได้ครับ โดนเจอเมนซูเพกดาวเรืองมาแบบจริงจังวันนี้เป้าหมายชัดเจนเจ้าแชมป์ลบไปจับดึงนี่เจหญิงบอก้ยกระจอก็โดนเตะป,ปากนี่มานี่เลยถีบจะเป็นเจอเมนซูเพกโอ้วสวยๆนี่สวยนัก ถ้าไม่ชอบก็เรื่องของเจ้ามันนี่เลยจะเป็นดาวเรื่องทวนลมสารยามาอยากโดนด้วยจัดให้อีกเออนอนกองแบบนี้เสร็จสวยเลยกระโดดโอ้ไม่โดนโอแอาเตะเตะเก่งมากวันนี้เอามังจีฟีไป นี่ก็ขยันเก๊กจริงว่างเป็นเก๊กอันหลังมามาเจอสลายาเป็นไรดีดรถนี่แน่เจ้าหญิงเอาโดนเตะขอแจมด้วยสลายาบอกต่อยเลยเฮทดทบัตสลายาโดนอัด ุ่มทิ้งไปนอนอย่างนี้สวยกระโดดฟีนิกซ์สปเลยโกดอันนี้ไม่ตายด้วยทนได้เฉยสองครึ่งเตะหลบได้จิมดอปคิกอุ้ยมันเ้ยจะลูกไปไหนนอนต่อน,นี่วิ่งมาอดอปคิกแป,กแปก๊ก เอาเรื่องเจอเมนซูปเปกโอ้โหแหกปากอีกแล้วกระทือบเลยเอ้หมุนเตะเออเตะเลยแหกปากจังนีกดคิกแก๊กนี่ไม่มีคนพอดีสักคนมาตีลังกาใส่โกดเลยได้แค่สองหืเดือดเว้ย ดดอบคลิกแป๊กอีกสลาย่าจับสูแป๊กโดนเจอเม่นซูเพกสะงันเติบเลยเติบอ่าดีดดอบคลิกเจ้าหญิงก็สบายเหมือนเดิมนะทรงพระเสวยสุขวิ่งมาโดนเกี่ยวคอปนี่ไปนอนข้างล่างซะ ไปบันทมเอาดาวเรืองบูนเซาสวย,สยนอนอย่างนี้เสร็จกระโดดฟีนิกซ์สแปดกดเอาแชมป์คืนไม่ได้อือจังสลายาเอาดาวเรืองทวนลมเอาโดนแลมฉเฉยอเจ้าหญิงวันนี้มาแบบ ขี้เก๊กทรงพาคขี้เก๊กวันนี้สลายาจับอินเวิร์ตสูเพกนี่สำหรับคนขี้เก๊กเก๊กนะักไปไหนโอ้ท่านี้ไม่ได้เห็นนานพ t o ซัมมิชชั่นไปเลยเอ้ดาวเรืองทุบทุบทุบไม่ปล่อยไม่ปล่อยอะเจ้าหญิงยอมเฉยหูเสียแชมป์สิพึ่งได้มาศึกที่แล้วศึกนี้เสียต่อเลยนิวแชมป์กับซาลยาเอาแชมป์ GCC ไปอวด friend a AEW Oh This match for a long time coming. Talking about where they were when the title changed hands. Yeah, and we had the distinct pleasure of having the best seats in the house, gentlemen.